กินหนึ่งกระสอบแล้วก็ฟางด้วย เพราะว่าตอนเช้าก็ให้กิน
อืม
กินสองสอบสามสอบ
ครับผม
ก็ไม่มีใครอยู่นะ
อืม
ก็ให้ฟางด้วย เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เอาออก ไม่ได้เอาออกเพราะว่ามันร้อนสงสาร สงสารวัว มันร้อนแดดมันร้อนมาก ขนาดเราอยู่ในแดดยังร้อนเนาะวัวมันตากแดดทั้งวันอะสงสารเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ไม่ออกเลย
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ชอบแดดเท่าไร
มันร้อนอะปีนี้แดดอะไรสี่สิบสองสี่สิบสององศา มันไม่ใช่เล่นๆนะแดดปีนี้
ครับผม
ครับนี่ก็
อืม
ก็เลี้ยงมีเยอะครับคุณผม
เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็มีเจ้าชาเล่ เนี่ยแม่แม่อันนี้ลูก
ครับผม
อันนี้พันธุ์ผสมบรามันตัวนี้อันนี้อู้
อืม แสดงว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเราเนาะ เลี้ยงชาเล่นี่ผมว่าดีเหมือนกันเนาะ
ขายได้ ขายได้ ตัวอื่นเขาไม่นะแต่ถ้าบอกตัวนี้นี่ พ่อค้าก็ดูเลยนะ
อ๋อ
บอกค่าไปนี่มันเอาไว้ก่อนก็บอก
โอ้โฮ อย่างงั้นเลย
มีราคาไว้ก่อนแต่ถ้าตัวนี้เท่าไหร่ก็บอกไหนลองพูดราคาเลยนะเขาจะถามอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อ ครับผม
มันน่ามันมันน่าเลี้ยงอยู่
อืม
แต่พื้นเมืองเราก็ง่ายง่ายมันเลี้ยงง่ายคือมันทนโรค
ครับผม
เราไม่ค่อยไปเดือดร้อนกับวัคซีนวัคซีนอะไรมากมาย
อ๋อ ส เห็นกับตาเลยใช่ไหมครับว่า พื้นบ้านนี่ทนโรคจริง
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วที่เป็นเราผมต้องกันกันครึ่งหนึ่งเลยนะ
ๆ อ๋อ
กันให้ใช่ให้อยู่ฝั่งนู้นเลยผมกันครึ่งหนึ่งไอ้พวก
ไม่ให้เข้ามาหากันเลย
ชาเล่กับตัวนี้ฝั่งทางนี้เลย
ครับผม
ไอ้พวก พื้นเมืองเราก็กันคอกไว้ทางนู้น
อืม หญ้าที่ไหนครับ
นี่ครับสวนพริกผมเอง
อ๋อ
ครับ ก็ ปลูกพริกทุกปี ปลูกแล้วก็อาศัยหญ้าให้วัวด้วย
ครับผม
ครับเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งเดือนเมษาเนาะช่วงกุม
อืม
เอ่อมีนาเมษานี่หญ้าจะหายาก
ครับผม
สำหรับคนที่เลี้ยงวัว ครับก็เลย
อ๋อ
คนที่เขาปลูกก็มันแพงนะครับก็สมหนึ่งก็หลายตังค์เนาะแต่ถ้าเราเอาในสวนพริกเรานี่มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อ
อืม
เผื่อๆเราก็ก็ขายด้วย <laughs> ก็ปีที่แล้วขายเยอะปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฝนมันมันมาเร็ว
ได้ขายบ้างไหม? ครับผม
หญ้าขึ้นเร็ว
อ๋อ
นะครับปีนี้มันแล้งฝนไม่ลงมันก็เลย น้ำเอาไม่ไหวปีที่แล้วนี่ขายผมก็
ครับผม
ตอนเย็นมาผมว่าใช้เครื่องตัดเนาะ ก็วันละห้าร้อยบาท
ฮะ
วันละห้าร้อยบาทสิบกระสอบกระสอบละห้าสิบ
หญ้านี่นะ
ใช่
โอ้โฮ ราคาดีมากเลย
ก็ ออเดอร์คือไม่มีให้เขาอ่ะก็ให้เฉพาะที่ขัดไม่ได้ญาติพี่น้อง
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าคนอื่นเขาเอาปุ๊บนี่คือมันก็ขาดพี่น้อง
ครับผม
ก็ปีที่แล้วนี่ฝนมันลงดีเนาะฝนมันตกบ่อยทีนี้หญ้ามันก็ขึ้นเร็ว
ครับผม
มันก็เป็นผลพลอยได้แต่ปีนี้นี่ ฝนไม่ตกเลยก็ต้องยอมรับมันเพิ่งตกครั้งเดียวตั้งแต่เกี่ยวข้าวมา
ครับผม
ก็เลยได้ไม่ได้ไม่ได้ย้ายไม่ได้ขายแต่ก็ ขายนิดหน่อย
ครับผม
ที่มันขัดกันไม่ได้ช่วงเขามีงานมีอะไรช่วงปีใหม่ก็พอให้เขาได้อยู่
อืม อันนี้คือหญ้าธรรมชาติเลย
หญ้าธรรมชาติเลยไม่ได้อันนี้เลยหญ้าขึ้นขึ้นกับต้นพริกเลยไม่ได้ไม่ได้ปลูก
อ๋อ
ใช่หญ้า
วัว วัวกินดีไหมครับคุณอา?
นี่แหละชอบเลยนะ เพราะว่ามันมีหลายอย่าง มันมีหลายอย่างหลายพันธุ์
ครับผม
แต่ถ้าเราปลูกมันก็มีพวกหญ้าหวานมาอะไรบ้างใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันขึ้นทุกอย่างเลยหลายชนิด
ครับผม อืม
เนี่ยหลายชนิดมาก
วัวกินดีมากๆ
กินดีมากเลย
ครับผม
ไม่เหมือนหญ้าเราปลูกนะบางทีมันกินไปมันก็เริ่มเบื่อ
อ๋อ
ใช่พวกอย่างพวกอะไรต้องไปบดใช่พวกนี้ต้องบดได้ถ้าเพงกะลามันค่อนข้างจะแพง
เนเปีย แพงโกล่าเลยเนาะ ครับผม
ใช่มันค่อนข้างจะแพง
อืม
เมื่อก่อนผมก็จะปลูกเหมือนกันแต่ผมคงคงไม่เพราะว่าผมเอาเฉพาะในสวนพริกผมก็
เหลือเฟือแล้ว
เหลือเฟือแล้ว
ครับผม
ปีที่แล้วนี่ผมเลิกงานมาก็สิบกระสอบห้าร้อยแล้ว
สบายเลย
สบายเลย
โอ้ เยี่ยมมากเลยครับผู้ชมครับ
ปีปีที่แล้วดีมากเลยนะ
ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงคอกวัวแล้ว ตอนเย็นให้กินอะไรครับคุณอา
กินหนึ่งกระสอบแล้วก็ฟางด้วยเพราะว่าตอนเช้าก็ให้กิน
อืม
กินสองสอบสามสอบ
ครับผม
ก็ไม่มีใครอยู่นะ
อืม
ก็ให้ฟางด้วยเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เอาออกไม่ได้เอาออกเพราะว่ามันร้อนสงสาร สงสารวัว มันร้อนแดดมันร้อนมาก ขนาดเราอยู่ในแดดยังร้อนนะวัวมันตากแดดทั้งวันอะสงสารเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ไม่ออกเลย
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ชอบแดดเท่าไหร่
มันร้อนอะปีนี้แดดอะไรสี่สิบสองสี่สิบสององศา มันไม่ใช่เล่นๆนะแดดปีนี้
ครับผม
ครับนี่ก็
อืม
ก็เลี้ยงมีเยอะครับคุณผม
เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็มีเจ้าชาเล่ เนี่ยแม่แม่อันนี้ลูก
ครับผม
อันนี้พันธุ์ผสมบรามันตัวนี้อันนี้ไอ
อืม
ของพื้นเมืองเรา
ครับผม
ลูกผสม
หลายสายพันธุ์เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันได้ลูกผสมของ ตัวนู้นอ่ะ
อืม
ได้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 พ่อพันธุ์ตัวใหญ่
ครับผม
ครับ ก็ได้
อันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
อันนี้ เล่กินไม่ไม่เลือกนะกินหญ้าไม่เลือกเลยนี่ตัวนี้ชาลาเล่นี่มันกินได้ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างเลยไม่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 นะหญ้าอะไรมันก็กินหมดเปียกนงเปียกน้ำกินหมดเลย
ครับผม อ๋อ
เลี้ยงเลี้ยงง่าย พวกนี้เลี้ยงง่าย
ครับผม แล้วพื้นบ้านเราล่ะครับ
พื้นบ้านเราคือมันไม่มีโรคอะไรมันอย่างช่วงนั้นลำปีอะไรนะ
ครับผม
ไม่เป็นโรคนะเป็นเป็นพวกไอ้ที่เนี่ยลูกพวกบรามงบรามันใช่พวกนี้จะเป็นอยู่
อ๋อ ลูกผสม ครับผม
ชาวชาเล่ก็เป็นอยู่นะแต่ของพื้นเมืองเรานี่ไม่เป็นนะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ
ทนต่อโรคเลย
ใช่ใช่พื้นเมืองเรามันจะทนกว่า
ครับผม
มันขายง่ายด้วยมัน มันไม่ใหญ่ไม่อะไรเนาะราคามันก็ไม่สูงไม่ไม่ต่ำมันก็ขายง่ายนะ
พอไปได้
พอไปได้
ครับผม
ครับ
คุณอาให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็กินหญ้ากินกินฟางนะครับก็มีหัวอาหารบ้างเสริมนิดหน่อย ก็
อืม
มีเกลือแร่ให้เขาเขาเลียบ้าง
ครับผม
ครับเสริมไป ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติมากกว่าผมเน้นเอาเอาขี้วัวมากกว่า
อืม เน้นเอาขี้วัว
ใช่
โอ้ คำพูดนี่ดีนะ
ก็นิ่งไงผมจะเอาออกทุกอาทิตย์ ที่ผมจะกองปุ๋ยไว้ผมจะออกอาทิตย์ละประมาณสิบกว่ามันก็ได้ประมาณสิบกว่ากระสอบปุ๋ยนะเนี่ย
อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งโน้นใช่เพราะว่าผมจะออกทุกปกติมันจะเยอะกว่านี้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าผมจะออกทุกอาทิตย์
อืม
ปีที่ปีปีก่อนนู้นผมจะไปใส่ที่สวนพริกผมนะ
ครับผม
แต่ปีนี้ผมไปใส่นาไปใส่นาเพราะว่านาผมรู้สึกว่าดินมันจะไม่ดีละ
อ๋อ
เพราะว่าดูดูแล้วดินผมมันน่าจะเสื่อมสภาพ
อ๋อ
ก็เลยปีนี้ผมออกไปเกือบ ก็สิบเที่ยวแล้วมั้งเที่ยวละ
ครับผม
เที่ยวละประมาณยี่สิบกระสอบปุ๋ยนะ
อ๋อ
ก็ออกทุกทุกอาทิตย์แต่เสาร์นี้ผมไม่ได้ออกเพราะว่ามันติดภารกิจติดงานด้วยก็เลยไม่ได้ออก
ครับผม อืม
ก็ก็ก็ออกทุกอาทิตย์แต่ปีก่อนผมผมจะไปสวนพริกทุก ทุกอาทิตย์เลย
แต่ว่าสวยมาก ขี้วัวเนี่ย
ก็ ใช่ดินดินมันจะดี ครับเพราะว่าแต่ปีนี้ผมจะเน้นไปใส่ใส่นาข้าวมากกว่า
อ๋อ พอนาข้าวดินเริ่มจืดแล้วเริ่มหมดสภาพแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าปีใช่ใช่เพราะว่าปีปีปีที่แล้วเดี๋ยวผมหว่านปุ๋ยแล้วรู้สึกว่ามันข้าวมันไม่สวย
แล้วทำไมต้องมัดไว้ตัวเดียวครับนี่
โอ้มันมันตัวนี้มันมันจ่าฝูงไงมันจะไม่ให้ตัวอื่นกิน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วพวกนี้ที่ผมล่ามไว้เวลาผมปล่อยมันชอบไป เข้าบ้านเขา
โอ้โหมี
เนี่ยสองตัวชาลาเล็กไอ้ตัวนี้คือมันไม่อยู่ฝูงไง
ครับผม
มันเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้านอะไรเขาเขาก็บอกดูวัวหน่อยนะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเขาบอกเดี๋ยวโดนก็เลยผมก็เลยเออเผื่อมันปล่อยมันนะจะได้ล่ามไว้บ้าง
อ่า <laughs> อ๋อไม่ให้มันฟรีสไตล์เท่าไหร่
มันมัน ก็มัน มันร้อนเนาะมันหญ้ามันก็มีแถว แถวตามบ้านใช่ทุ่งนามันมันแห้งเนาะ
ชื้นๆนะอ่า มันไม่มีอะไรอยู่แล้วเนาะ
ใช่วัวมันก็จะเข้าบ้านคนละทีนี้หากินน้ำกินหญ้า
อันตรายเนาะ
ครับเขาเจ้าของบ้านเขารำคาญเขาเตือนมาหลายครั้งก็เลยต้อง ต้องล่าม
ต้องจัดการเต็งหน่อย
ครับ
<laughs> ไม่งั้น
แต่ตัวตัวตัวนี้ที่ผมปลูกไว้นี่คือมันเวลาเนี่ยมันจะไปไม่ให้ตัวอื่นกินหญ้ากินอะไรนะมันจะเป็นจ่าฝูง
ครับผม อ๋อ
ตัวตัวชาลาเล่ตัวนี้นี่
ครับผม
นี่แหละจ่าฝูงเป็นแม่คอกเขาเลย
อ๋อ
ประจำคอกเลย
ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับนี่
โอ้นี่เยอะ ผมจำไม่ได้นะเกือบสิบแล้วมั้งนี่ตัวนี้นี่เพราะว่าผมได้มานานละ
อืม แล้วเราสังเกตอาการวัวเป็นสัตว์ยังไงบ้างครับ
ก็ตอน ดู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 หางมันเนาะมันมันจะมีอะไรนะดูอันนี้เขาอ่ะมันมีน้ำเมือกใช่น้ำเมือกแล้วก็มันจะขึ้น
น้ำเมือก อ่า
ไล่ขึ้นตัวอื่นนะ
ครับผม
ครับตัวนี้ คือตัวนี้เนี่ยมันมันดีนะปีต่อปีนะตัวนี้แต่ตัวนี้มันเป็นเป็นสัตว์อยู่สองครั้งแล้วผมไม่ได้ทับ
เพราะว่าอะไรครับ
ผมไม่มีเวลา ผมมีเวลามันเป็นบางทีผมเอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวตอนเย็น
อ๋อ
ตอนเย็นก็มาผมก็ลืมทำงานไปเรื่อยอันนี้ขึ้นอันนี้มันเป็นสัตว์สองครั้งแล้วผมยังไม่ได้ทับเลย
อ๋อ ครับผม
ครับปีนี้เลยยังไม่ปล่อยเลยไอตัวตัวนั้นก็เป็นเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ทับนะเพราะว่าผม ปีนี้ผมปล่อยนะคือไม่ค่อยมีเวลาให้เขา
อืม
ครับ ก็บันเหนื่อยด้วยแหละ
ครับผม
ครับเหนื่อยด้วย
เจอราคาวัวอย่างนี้เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหนื่อยเลยครับนี่คือพ่อค้าเขาแทบจะไม่ถามเราเลยนะ
ทำไมเหรอครับคุณอา
เขาว่าเขาเขาว่าเขาก็ไปไม่ได้เหมือนกันเขาว่าเขาได้นิดหน่อยเขาก็เขาพักก่อนหลายหลายคนแล้วนะที่เขาว่าเขาซื้อมาแล้วเอาออกไม่ได้เขาขาดทุนอย่างนี้นะที่เขาเขาพูดนะเขาไม่รู้เขาเราหลอกเปล่าไม่รู้นะแต่เขาก็ว่าเหมือนเหมือนหลายเจ้านะที่เขาพูดว่ามันมันน้อยราคามันไม่ได้ปีนี้เขาว่าเขาก็เลยพัก
อ๋อ ครับ ครับผม อืม ครับผม
แต่ปีที่แล้วแค่นี้นี่ผมปล่อยไปสองหมื่นนะผมปล่อยทุกปีปีละ
ซื้อ โอ้ ได้ขายทุกปีเลย
ขายทุกปี
ครับผม
ส่วนมากผมจะขายเนี่ยเจ้าชาลาเล่
อ๋อราคาดีกว่า
ขายขายง่ายขายง่าย ขายง่ายด้วย
ราคาดีกว่าไทยบ้านด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ
อย่างปีที่แล้วสองหมื่นเขาไม่วันเขาก็โยนเชือกให้เอาบังเอาไปเลย
อ๋อ
ขายง่ายนะเพราะว่ามันเป็นโคเนื้อเนาะ
ครับผมดีกว่าวัวไทยบ้านเนาะ
ใช่แต่ ใช่ใช่
เลี้ยงง่ายเหมือนกันด้วย
เลี้ยงง่ายอันนี้ไม่กินได้ทุกอย่างเขาไม่ไม่ไม่อันนี้นะ
แล้วบราหมันลูกผสมนะครับเป็นไงบ้าง
ตัวนั้นมันอันนี้หน่อยนะคืออันนี้
สมาง
สำอาง มันยังไงไม่รู้นะหญ้าเยอะไม่ค่อยกินนะนอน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 อย่างเดียวนะเขาเนี่ย
ครับผม สายสายนอนเปล่า
ใช่สายนอนไม่ค่อยกินหญ้ากินอะไรนะสายนอน
อ๋อ
แต่เนี่ยกินได้ทั้งให้เท่าไหร่หมดเท่านั้น
ครับผม
กินง่ายแต่ไอ้นั่นอาศัยนอนแล้วก็ไม่ค่อยหิว
อืม
ตัวนั้นน่ะ
ทรงๆเนาะ
ใช่ตรงๆไว้อย่างนั้นนอนนะเอายงเอายาให้ให้ไม่ให้มันก็เขาก็นอนไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
<chuckles> ครับผม
ไอ้พวกนี้เนี่ยจะร้องใส่เลยถ้าหิว
อ๋อ
เนี่ยเจ้าพวกชาลาเล่นี่กินกินเก่ง
ครับผม ถ้าตีเป็นเงินเนาะ หญ้าสองถุงนี้ก็
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ครับแต่ปกติผมจะใส่เยอะกว่านี้
ใช่ อ๋อ
ใช่เพราะว่าเห็นใจเนาะเจ้าของเงินเขา
ครับผม
แต่ปีนี้อ่ะถ้าฝนตกนะผมวิ่งไปแป๊บเดียว
ได้เงินห้าร้อยเลย
ห้าร้อย
โอ้ มันน้ำลายไหลเลยเนาะ
ใช่
โอ้ ดูมันหิวครับผู้ชมครับ
ชอบหญ้าอย่างนี้ชอบผมเคยเอาพวกในปงเดียวเปียผมเคยปลูกนะ
อืม อ่า
มันไม่ไม่ไม่ค่อยกิน
ไม่ดีเท่านี้
อาจ ใช่
อืม
ไม่เหมือนไอ้หญ้าธรรมชาติที่ผมขึ้นตามไอ้สวนพริกผมนะ
ครับผม
มันดี คนอื่นเขาก็อยากได้นะแต่ผมไม่มีให้
อ๋อ
บางมีมีอะไรนะที่อยู่โรงพยาบาลอ่ะเขาสั่งผมนะปีที่แล้ว
ครับผม
เพราะว่าเขาจะมาเอาเองตัดแล้วก็กองไว้ให้เขา
อืม
ที่อะไรนะผมก็ลืมชื่อแต่วิ่ง
แสดงว่าหญ้าในสวนพริกนี่เป็นหญ้าที่ดีมากๆเลย
ดีครับ
เป็นหญ้าธรรมชาติหลายๆอย่างรวมกันเนาะ
ธรรมชาติ ครับจนจนปีนี้เขาก็ถามผมนะตอนผมไปไอ้โรงพยาบาลเขาบอกมีไหมปีนี้บอกมันแรงบอกมัน
ครับผม
มันแรงมากมันไม่ไหวเพราะว่าเขาอันนี้นะเขาอยากเขาว่าโอ้หญ้ามันกินดี
ครับผม สอบถามนิดหนึ่งครับคุณอา
เนี่ยหญ้า
ให้กินหญ้าเสร็จแล้วฟางต่อ
ก็ตอนเย็นตอนเย็นผมจะมาดูน้ำดูดูดูอีกทีหนึ่งก็ให้ฟางเขาให้ฟางเขาเพราะว่าพวกนี้ไม่เคยกินแต่เอาชาเล่นี้ไม่เหลือ
อ๋อ
กินเก่งครับกินเก่ง
เห็นคุณอาบอกว่ามันโตไวอะไรไวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ชาลาเล่นี่ไอ้นี่กี่เดือนนี่ประมาณสิบกว่าเดือน
ครับผม เกือบเท่าบรามันแล้วเนาะ
โตเร็ว ใช่อันนั้นปีกว่านะ
อ๋อ
ไอเนี้ยยังไม่ขวบเลย
ครับผม
ก็ประมาณสักเออใช่พฤษภานี่แหละ
ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงเลย
โอ้ แสดงว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเราเนาะ เลี้ยงชาเล่นี่ผมว่าดีเหมือนกันเนาะ
ขายได้ขายได้ตัวอื่นเขาไม่นะแต่ถ้าบอกตัวนี้นี่พ่อค้าก็ดูเลยนะ
อ๋อ
บอกค่าไปนึงเอาไว้ก่อนก็บอก
โอ้ อย่างนั้นเลย
มีราคาไว้ก่อนแต่ถ้าตัวนี้เท่าไหร่ก็บอกไหนลองพูดราคาเลยนะเขาจะถามอย่างนั้นเลยนะมันน่ามันมันน่าเลี้ยงอยู่
อ๋อ ครับผม อืม
แต่พื้นเมืองเราก็ง่ายง่ายมันเลี้ยงง่ายคือมันทนโรค
ครับผม
เราไม่ค่อยไปเดือดร้อนกับวัคซีนวัคซีนอะไรมากมาย
อ๋อ เห็นกับตาเลยใช่ไหมครับว่าพื้นบ้านนี่ทนโรคจริง
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วที่เป็นเราผมต้องกันกันครึ่งหนึ่งเลยนะ
ๆ อ๋อ
กันให้ใช่ให้อยู่ฝั่งนู้นเลยผมกันครึ่งหนึ่งไอ้พวกทะเลกับตัวนี้ฝั่งทางนี้เลย
ไม่ให้เข้ามาหากันเลย ครับผม
ไอ้พวกพื้นเมืองเราก็กันคอกไว้ทางนู้น
อืม ครับผม
ก็ก็โอเคนะเขาน่าจะเนี่ยดีดีกว่าเพราะมีภูมิเยอะกว่า
ครับผม
ใช่
แต่ผมชอบคุณอาเนาะที่บอกว่าวัวมันไม่ได้ชอบร้อนนะ
โอ้แดดเปรี้ยงอะผมผมนั่งเดินโอ้บางทีมันกินได้นิดเดียวอะมันยืนแล้วยืนมองหันจะกลับคอกอย่างเดียวอ่ะยืนมองมันข้างทางบ้านเลยนะ
อ๋อ
ตอนเที่ยงผมเดินไปเอาเข้าคอกมันร้องใส่เลยอ่ะมันร้อนไง
ครับผม เอาว่ามันไม่ไหวแล้ว
มันก็เหมือน ไม่ไหวอ่ะคือมันตอนเช้าโอเคอะมันพอได้พอสักสายๆมานี่ คือหันหน้าหาบ้านอย่างเดียวเลย
อ๋อ
คือจะกลับอย่างเดียวพอปล่อยปุ๊บวิ่งเข้าคอกเลย
กลับคอกเลย
ใช่
ครับผม
มันร้อน
อืม
มันเหมือนคนนั่นแหละ
ครับผม ฉะนั้นก็คนที่เลี้ยงวัวเนาะ ถ้าเกิดว่าร้อนมากก็อย่าเอาออกเลยเนาะ
ใช่ ครับ
ไม่ดีกับวัวหรอกผมว่าเนาะ
ใช่
ครับผม
เขาก็เหมือนคนนั่นแหละเขาก็รู้ร้อนรู้อะไรเป็นเหมือนกันเนาะ
ครับผม แล้วเวลาไม่สบายนี่สังเกตอาการยังไงบ้างครับนี่
ก็มันจะมีเงาเงาเนาะบางทีผมก็จับหูจับอะไรดูนะส่วนมากของผมไม่ค่อยจะมีมีโรคนะ
เพราะอะไรครับคุณอา
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมแทบจะไม่ได้ฉีดยาแล้วไม่มีนะมีแต่ที่พวกอันนี้เขาฉีดพวกวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยใช่พวกปศุสัตว์ก็มาฉีดให้
ประจำปีเนาะอ๋อ ครับผม
แต่อย่างอื่นไม่มีนะผมไม่เคยเอามาฉีดื
อ ม
ผมไม่มีเลยนะ
ครับผม
ที่เลี้ยงที่เลี้ยงวัวมามีแค่ลำปีครั้งเดียวแค่นั้นเอง
ที่ฉีดเนาะ
ใช่นอกนั้นคือไม่ไม่ได้ฉีดเลย
แสดงว่ามันเป็นวัวที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
ใช่มันก็คอกด้วยมันโล่งด้วยอะไรด้วยแหละผมก็เคลียร์ขี้วงขี้วัวออกอย่างนี้นะ
ครับผม ไม่หมักหมมเนาะ
ใช่แต่วันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เคลียร์เพราะว่าติดภารกิจเยอะปกติผมจะเคลียร์ออกคอกผมนี่
อืม ครับผม ต้องสะอาด
ต้องสะอาดเขาว่าอะไรนะแทบจะเอา <laughs> พวกผมต้องใช้ขี้วัวผมจะเอาออกตัวอาทิตย์
อ๋อ ครับผม
ผมจะเอาออกทุกกองกองกองบางทีผมเขี่ยตากข้างๆเนี่ยเนี่ยผมจะตากนะ
อืม ครับผม
ตากพอแห้งผมก็โกยโกยทิ้งเนี่ยเนี่ยผมจะเขี่ยที่มันเปียกอ่ะผมจะเขี่ยมาตากไว้ข้างๆพอแห้งผมก็เอาโกยโกยโกยไว้กลัวกลัวฝนตก
อืม ครับ อืม ครับผม มีความสุขไหมครับ เลี้ยงวัวนี่
สุขครับนี่ผมก็มันชอบนะคนคนเรามันชอบมันเป็นอาชีพเสริมด้วยทำงานด้วยมีอาชีพเสริมด้วยมันก็พอได้ได้นะ
ครับผม
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
อืม ถึงจะไม่มากเท่าไรเนาะ
ใช่ก็ได้ขายปีละตัวสองตัว
สองสามหมื่น
คือผม
ก็พอได้
ใช่ผมขายตลอดนะผมไม่ผมคือผมเก็บไว้ไม่เยอะเพราะว่าผมมีเวลาน้อยเนาะดูแลเขาไม่เยอะผมเคยเอาไว้แล้วผมสู้ไม่ไหวเพราะว่าผมเลิกงานมาห้าโมงผมวิ่งเอาจ้า
อ๋อ ครับผม ไม่ไหว
ไม่ไหว
ขนาดนี้กำลังพอดี
ก็เอาเอาที่ผมสู้ไหว
หนึ่งคนเนี่ยเต็มที่กี่ตัวครับ
ถ้าหนึ่งคนนะผมไม่เกินห้าตัวนะ
กำลังดี
ต่อการหาหญ้าหาอะไรให้เขา
อ๋อ
ใช่
มันจะไม่หนักไป
ใช่คือเราดูแลเขาได้ดูแลทั่วถึงได้นะถ้าเยอะเกินไปเราก็เหนื่อยด้วยทีเนี้ยบางทีเขาก็ไม่อะไรกินไม่อิ่มเนาะ
ครับผม อืม ครับผม
เนี่ยมันก็ไม่ไม่อันนี้ด้วยมันก็กินไม่อิ่มด้วยตัวนี้แหละ
ครับผม
บางคนก็ออกมาเก็บไว้เก็บไว้บางคนเป็นสามสิบตัวร้อยก็ร้อยจะล้มไม่ล้มนะเดินตามกันไม่ทันเนาะผมว่าโอ้อย่าเลยมันไม่ยอม
อา <chuckles>
มันไม่มีราคานะก็มันผอมเนาะ
ครับผม
อย่างใหญ่อะไรนั่นก็ได้สามสิบสี่สิบตัว
อืม
คลอดปีหนึ่ง แล้วมันมีแต่กระดูกอ่ะผมบอกโอ้คือมันเยอะเกินมันตัวใหญ่มันก็ได้กินตัวเล็กมันไม่ได้กินเลย
อืม ครับผม
อย่างผมนี่ห้าตัวเกินนั้นผมเอาออกเลย
ครับผมแล้วก็วัวเราสมบูรณ์ด้วยเนาะ
ออกเลย ใช่มันมันมันกินทั่วถึงไงมันไม่อันนี้ไงถ้ามันเยอะเกินมันก็
เนี่ยไม่เห็นมีแย่งกันกินเลยนะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันพอมันเยอะพอสำหรับเขาอะ
ครับผม
ถ้ามันเยอะวัวเยอะนี่หญ้ากระสอบเดียวมันบางตัวก็ได้กินบางตัวไม่ได้กิน
ใช่ใช่ครับ ผมสังเกตดูไม่มีวัวตัวไหนแย่งหญ้ากันเลย
มันก็ ครับ
โอ้ อันนี้คือการจัดการที่ดีเลยนะผู้ชมครับ